การทำ Umschulung เนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนอาชีพของเรานะคะอืม ถ้าคนที่เพื่อนๆที่มาอยู่ในที่เยอรมันได้สักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะเรียนภาษา ส่วนใหญ่ก็จะเอ่อเรียนภาษาก่อนใช่ไหมคะ จะเข้าเอ่อ Integration Course ของทางเยอรมันนะคะ ก็คือการ เเรียนภาษาของผู้ที่ ติดตามครอบครัวมานะคะ หรือสมรสมาแล้วก็มา อืมเหมือนกับว่าปรับพื้นพื้นฐานนะนะคะ พอเสร็จเรียนการเรียนภาษาเสร็จปุ๊บ ก็จะหางานทำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ step นะคะ ของพี่ปอก็เหมือนกันนะคะ ก็คือไม่ได้ศึกษาต่อ ไม่ได้ไม่ได้ ทำ คือพี่ปอเนี่ยจบตรีมาเฉยๆ ไม่ได้ต่อโทนะคะ ที่เมืองไทยก็ไม่ได้ต่อโท แล้วก็ที่เยอรมันก็ไม่ได้ ศึกษาต่อโทนะคะ เคยคิดที่จะเรียนต่อโทเหมือนกัน แต่ว่า เอ่มถ้าเรียนต่อโทแล้วเราต้องใช้ทุนส่วนตัวออกเองเนี่ย มันก็จะ ไม่มีรายได้เนาะ ก็เลยคิดว่าเอออยากจะทำงานเหมือนกับเพื่อนๆทั่วไปที่เอ่อมาอยู่ที่เยอรมันก็อยากจะมีงานทำนะคะ แล้วก็อยากจะมีรายได้มีงานทำนะคะ เอ่อ เอ่ออย่างพี่ปอเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเช่นกัน ก็คือว่าอยากจะมีรายได้ก่อน แล้วก็ อืมเรียนแต่ก่อนเนี่ยคิดว่าอยากจะต่อโทเหมือนกัน แต่ว่าเออไปไปมาๆคิดว่าถ้าเรา ต่อโทแล้วเรา ไม่ได้ทำงานหรือเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันจะเครียดไปไหม คิดว่าชีวิตมันคงจะเครียดน่าดูนะคะ แล้วก็เราก็มีครอบครัวเราด้วย อืม ก็เลย เรื่องเรียนต่อเนี่ยก็เลยเอ่อตรงนั้นก็เลย drop ไปนะคะ คราวนี้ก็เลยพอภาษาเราได้ปุ๊บตอนนั้นเนี่ยก็เลย มาหางานทำแล้วก็ เคยเล่าไปแล้วอยู่ในไลฟ์ก่อนนะคะว่าเออ ตอนที่ทำงานเนี่ยทำงานอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรนะคะเอ่อก็อยากให้เพื่อนๆไปตามดูไลฟ์ก่อนนะคะว่าพี่ปอทำงานเกี่ยวกับอะไรมานะคะ อืม งานที่ทำตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่า บริษัทเนี่ยเสนอ ให้พนักงานเป็นออกอาสาสมัครเพื่อที่จะออกนะคะ จ้างออกนั่นเองเอ่อ early retire ประมาณนั้นนะคะ retire เอ่อให้ จ้างพนักงานออก เอ่อพี่ปอก็เลยรับข้อเสนอในที่ทำงานอ่ะเขาก็จะเรียกเป็น Prämie แหละ แต่ว่า ในทางกฎหมายแล้วก็คือ Abfindung นะคะ การ รับเงิน ที่เขาจ้างจะออกนะคะ ก็เลยรับพี่ปอเลยรับเงินก้อนนั้นมา แล้วก็ มา สมัครขอทำ Umschulung กับทาง Agentur für Arbeit นะคะ แต่การที่เราจะได้ Umschulung เนี่ย เราจะต้องเอ่อ ก็คือ ปรึกษานะคะกับเจ้าหน้าที่ของ Agentur für Arbeit ก่อนนะคะว่าเอ่อ เอ่อเขา มีข้อคิดเห็นยังไงเขาดูประสบการณ์ของเรานะคะว่าเออเราเคยทำงานอะไรมาแล้วเรามีความรู้พื้นฐานอะไรมานะคะ ดีตรงที่ว่าพี่ปอเนี่ย ทำงานแล้วก็ ต่อเนื่องกันมานะคะแล้วก็ มีความมีความรู้มาบ้างนะคะทาง เหมือนกับว่า ประสบการณ์การทำงานที่เมืองไทยนะคะก็มีมาบ้างนะคะก็เลยได้รับโอกาสให้ทำ Umschulung ตรงนี้นะคะ ที่ที่ทำอยู่เนี่ยอาชีพที่เลือกเปลี่ยนที่จะทำเนี่ยก็คือ Kauffrau im E-commerce นะคะเป็นอาชีพที่เอ่อค่อนข้างเอ่อไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคะ คำว่า e-commerce ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อการค้าเนาะการพาณิชย์นะคะแต่ว่ามันก็ เอ่อจะมีส่วน เรื่องเอ่อการทำอะไรอะ ระบบดิจิทัลนะคะในสมัยปัจจุบันนะคะก็เป็นอาชีพเนี้ยจริงๆในเยอรมันถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วยังไม่มีนะคะอา อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เพิ่งมาใหม่ประมาณ หกเจ็ด ปีให้หลังนะคะก็ พี่ปอก็เลือกทำอาชีพนี้นะคะ เลือกเรียนนะคะ เออมันก็คือการฝึกงานนั่นเองนะคะซึ่งต่างจากการทำ Ausbildung นะคะการทำ Ausbildung เนี่ยคือสำหรับคนที่เขาไม่มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนนะคะอย่างเช่นเด็กๆนะคะที่จบใหม่นะคะออกจากโรงเรียนจบใหม่มาแล้วก็ ต้องการที่จะต่อสายอาชีพนะคะสายอาชีพ อาอาชีวะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือสายอาชีวะนั่นเองสายอาชีพนะคะอืม เอ่อถ้าไม่ได้ศึกถ้าบางบางคนที่ไม่ต้องการจะต่อสายอาชีพเขาก็จะไป studieren นะคะก็จะไป เรียนต่อนะคะศึกษาต่อก็ก็ก็จะมีสองทางให้เลือกนะคะที่เยอรมัน อืมอาจจะมีหลายทางมากกว่านั้นนะคะเอ่อ อันนี้ขอขอให้ข้อมูลตามประสบการณ์ของตัวเองเนาะมันก็จะมีทั้งสายอาชีพแล้วก็สายเรียนต่อนะคะ อืม อย่างที่เกริ่นมาเบื้องต้นเนอะทีแรกอะพี่ปอไม่ได้คิด ว่าจะต่อสายอาว่าจะอืม ขอทำ Umschulung กับทาง Agentur für Arbeit นะคะทีแรกอยากจะศึกษาต่อแต่ เพราะถ้าเราศึกษาต่อปุ๊บเราเข้าวิไปทำต่อโทนะคะ ก็ เรื่องเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลก็จะไม่ได้ในตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็คือมันสำคัญกับเรามากว่า เพราะว่าเออเราไปเรียนต่อแต่มันไม่มีรายได้แล้วเราต้อง ไปหางานเสริมทำซึ่ง ยังไงอะหางานเสริมทำกับเรียนต่อ คิดว่ามันคงล้นหลาม <laughs> ชีวิตมันก็คงจะแบบยากยากกว่านี้นะคะ คิดว่ามันก็เครียดนะมันก็คงจะเครียดนะคะ ก็เลย เออ ขอเลือกเอาเป็น เรา ฝึกงานดีกว่าไหม Umschulung ไปเปลี่ยนอาชีพ แล้วก็เออ ในระหว่างนี้ก็คือมันจะได้เงินช่วยเหลือจาก Agentur für Arbeit นะคะ ก็คือเงิน Arbeitslosengeld นะคะอ่าอันนี้เนี่ยเป็น รายได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเงินช่วยเหลือพื้นฐานนะคะ ที่ผู้ว่างงานนะคะจะได้รับ พี่ปอเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Deutsch Bürger แล้วนะคะ ก็คือเป็นสัญชาติเยอรมันแล้ว แล้วก็ ไม่รู้ว่าสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับคนที่ไม่ได้สัญชาติเยอรมันหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆคนไหนทราบก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าก็คือเพื่อนคนไทยเนี่ย ที่ยังไม่ได้ขอสัญชาติเยอรมันเนี่ยแล้วทำงานแล้วพอเอ่อออกจากงานปุ๊บหรือระหว่างที่เราหางานทำเนี่ย ไปลงทะเบียนที่ Agentur für Arbeit เนี่ยจะได้รับเงิน Arbeitslosengeld ใช่ไหมคะ เอ่อพี่พี่บอกเข้าใจว่าเขาจะได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสิทธิ์ที่ จะได้ทำ Umschulung หรือ Ausbildung เนี่ยเขาจะได้เท่ากับคนที่ อืมเป็นคนเยอรมันหรือเปล่านะคะ อันนี้พี่ปอไม่แน่ใจ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อ่าส่วนในส่วนของพี่ปอเนี่ยก็คือเป็นสัญชาติเยอรมันแล้ว แล้วก็ อืม อ่าได้รับสิทธิ์เนาะเอ่อเงินเงินอ่า Arbeitslosengeld นะคะ แล้วก็เงินที่อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ก็คือทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยได้เงินช่วยเหลือใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บสำหรับคนฝึกงานนะคะ อืม ถ้าถ้าเป็นเป็นเด็กเด็กเยอรมันที่เขาทำ Ausbildung ใช่ไหมคะ เขาก็จะได้เงินเดือนเหมือนกัน แต่ว่า เงินเดือนของเขาเนี่ย อืม จริงๆเอ่อ อาจจะเล่ากลับไปกลับมานิดนึงนะ เพราะว่ามันสดนะคะ พี่ปอไม่ได้เตรียมสคริปต์นะ <laughs> จริงๆ พี่ปออ่ะจะทำ Ausbildung ก็ได้นะคะ เอ่อ จะไป แต่ว่าพอคำนวณแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าพี่ทำ Ausbildung เนี่ย จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ จะไม่ได้รับเงิน Arbeitslosengeld นะคะ ตรงนั้นเขาก็จะตัดไป เพราะว่าเขาถือว่าเราเนี่ยไปได้งานจากบริษัทที่เราหาเอาไว้นะคะ ที่เราสมัครเอาไว้ มันก็เหมือนกับเราได้งานนั่นแหละ แล้วก็ แต่ว่ามันเป็น Ausbildung ก็คือรายได้อาจจะน้อยกว่าคนที่ไป สมัครงานเป็นพนักงานของเขาเลยนะคะ คือไม่ใช่ฝึกงาน ไม่ใช่เด็กฝึกงานนะคะ ตรงนั้นเนี่ย จะได้จะได้รายได้น้อยนะคะ น้อยกว่า คนที่เป็นเป็นได้งานประจำอะประมาณนี้นะ แล้วตอนนี้เนี่ย ก็เลยคิดไปคิดมา เออ ฉันไม่ทำ Ausbildung ดีกว่า เพราะว่าแล้วมันใช้เวลาด้วยนะคะ ประมาณประมาณสามปีนะคะ แต่ของพี่ปอเนี่ยสามหรือสี่ปีคะไม่แน่ใจนะคะ น่าจะสามปีนะคะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะคะ แต่ของพี่ปอเนี่ยถ้าเลือกที่จะทำ Umschulung เนี่ย ก็จะได้เงินคงได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลต่อไป แล้วก็ จะได้ เงิน extra โบนัสนะคะสำหรับ <laughs> ก็แต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เพิ่งที่ เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันที่ที่ในห้องนะเขาคุยกันนะคะ แล้วก็คุณครูเขาก็บอกมานะคะว่า เออ ถ้าเธอ ทำ Abschlussprüfung ผ่านนะคะ ถ้าสอบผ่านมันมีจะจะมีสองส่วนนะคะ Teil eins กับ Teil zwei นะคะ Abschluss Abschlussprüfung นะคะ ถ้าผ่านเนี่ย คุณจะได้โบนัสประมาณ สองพันห้าร้อย ยูโร <laughs> นะคะ นอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีเงินที่เราทำ Praktikum นะคะ เป็น Praktikant หรือ Praktikum นะคะ ก็คือจะต้องไปหา ที่ฝึกงานนะคะ นอกจากนั้นเราจะได้เงินจากที่เราฝึกงานด้วยนั่นแหละ อืม เป็นเบี้ยเลี้ยงนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ อืม มันก็จะมีค่าสวัสดิการที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือเราหลายอย่างนะคะ ตอนนี้พี่ปออยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆที่อายุไล่เลี่ยประมาณพี่ปอเนาะประมาณสี่สิบกว่าๆแล้วนะคะ เกือบจะห้าสิบแล้วนะคะ <laughs> พี่ปอเนี่ย <laughs> ก็คือว่าอยากจะแนะนำถ้าคุณทำงาน แล้วในเยอรมันมีประสบการณ์แล้วนะคะในการทำงาน และอยากจะเปลี่ยนอาชีพนะคะ แนะนำให้ทำ Umschulung แทนการทำ Ausbildung นะคะ เพราะว่าจะได้สิทธิประโยชน์มากกว่าการทำ Ausbildung กับเด็กทั่วๆไปนะคะ คุณจะจะไม่ต้องไปนั่งเรียนกับเด็กน้อยนะคะ ก็อืม ก็คือคุณจะได้ไปทำงานฝึกงานเลยนะคะ แล้วก็อืมมันก็จะเร็วกว่านะคะ ของพี่ปอนนี่ประมาณสองปีครึ่งนะคะ อืม แล้วทุกวันนี้ก็คือต้องเรียนกับเขาอะนะคะ ก็อยากจะเอ่อมาแชร์ตรงนี้เนาะ ทีแรกก็ไม่รู้นะคะว่าอืมไม่ไม่แน่ใจไม่ไม่ได้เป็นอาชีพที่เราเอ่อ ตกลงตัดสินใจที่จะที่จะ ทำนะคะ อืมแต่ว่าเราคิดว่า อืมมันเป็นทางเลือกนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเป็นพนักงานประจำนะคะ เพราะว่าอาชีพนี้สามารถที่จะทำอยู่บ้านได้นะคะ แล้วก็อืม อาจจะเป็น selbstständig นะคะ หรือว่า มีกิจการเป็นของตัวเองได้นะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพาณิชย์นะคะ เรื่องการดูแล กิจการของตัวเอง อืม แล้วถ้าวันหนึ่งเราอยากจะเรียนต่อนะคะ เราอาจจะ เหมือนกับว่าทำโทต่อโทนะคะ ต่อปริญญาโทเนี่ย เราก็สามารถเอ่อเรียนต่อไปได้นะคะ มันจะมี สาขาอย่างเป็น บี ดับเบิลยู แอล นะคะ เรียกว่า Betriebswirtschaftliche อืม Betriebswirtschaftliche เอ่ออะไรเนี่ยสักอย่าง เอ่อตอบเอ่อพูดผิดต้องขออภัยนะคะ แต่ว่า บี ดับเบิลยู แอล เนี่ย อืม เป็นสำหรับอาชีพที่ เพื่อไปเป็นผู้บริหารนะคะ ถ้าใครที่อยากจะทำบริษัทหรือว่าตั้งบริษัทเนี่ย ก็เอ่อเราสามารถที่จะ ไต่หรือต่อ เอ่อไปสาขาวิชา เหล่านี้ได้นะคะ อืม มันก็จะมีหลายทางเลือกนะคะ ให้เราเลือก ทีแรกพี่ปอคิดว่าจะเป็นครูนะคะ <laughs> อยากจะเป็นครูสอนภาษาเยอรมัน แต่ว่าไปไปมาๆแล้วเนี่ย อืม ดูทางเลือกอื่นแล้วเนี่ย มันกว้างดีนะคะ อาชีพอื่นที่ ที่ไม่ใช่ครูเนี่ย แล้ว อืม มันภาษาเยอรมันมันก็ต้อง ล้อคู่กันไปอยู่แล้วอะ ไหนๆเรา ได้ภาษาเยอรมันแล้ว เราก็เอาแขนงอื่นเข้ามาแจมด้วยจะดีกว่า ก็เลยคิดว่า เออ อีคอมเมิร์ซเนี่ยแหละ เป็น เป็น เอ่อ ทางเลือกของเราแหละ <laughs> แต่ว่าเอาไปเอามานะคะ ตอนนี้เริ่มเรียนเนี่ย มันจะมีคำนวณนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่ถนัดเลยนะคะ อืม จะมีดูเรื่อง เอิ่ม ภาษากฎหมายก็จะเยอะนะคะ เพราะว่าจะจะมีเรื่องอ่านสัญญาการซื้อขายนะคะ แล้วก็เศรษฐศาสตร์นะคะ ตอนนี้ที่เรียนอยู่ อือฮึยังไม่ได้ลงเต็มตัวในเรื่องของ e-commerce นะคะ แต่ว่าเป็นช่วงที่พี่ปอเรียนปรับพื้นฐานนะคะ